สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เจอกันบ่อยนะ เพราะว่า work from home นะ มีเวลา <laughs> ก็เลยหาเวลาว่าง มีเวลาว่างนะไม่ต้องหาหรอก มีเวลาว่างในการทำคลิป เก็บเอาไว้ครับ แล้วก็ถือว่า CryptoZyo ก็มีผู้ชมเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ ยอด Subscribe ก็อยากจะปั้นให้ถึงสักพันหนึ่งจะได้ป่ะนะ ก็เลยขยันทำคลิปหน่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปของ Bitcoin นะ กราฟ Bitcoin กับคริปโตครับ สิบเจ็ด เดือนหนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด จะ Distribution หรือว่า Accumulation มาดูกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าดูกราฟแล้วกันเผื่อ จะได้พอเดาได้ว่ามันจะไปยังไงนะ Bitcoin นะครับ Bitcoin Bitcoin เป็นยังไง ก็ผมว่าก็ดูเหมือนจะสร้างฐานนะ cup handle นะครับนะ cup handle ถ้าข้ามนี่ได้นะ ถ้าข้าม สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย เหรียญเนี่ย ตีซะเป็นเคลียร์ สี่หมื่น ได้แล้วกันเนาะ น่าจะเป็น cup with handle ที่สวยเหมือนกันนะ จะเป็น cup with handle ที่สวยเหมือนกันนะครับ คือถ้าคุณมองในภาพแบบเนี้ยมันก็ดูเหมือนกับว่ามันขึ้นไม่เยอะเนาะ แต่ว่าถ้าถ้าดู ถ้าบีบแบบเนี้ยเห็นไหมครับ มันวิ่งสูงไงนะ มันวิ่งแบบโหดช่วงนี้เป็นพาราโบลิกนะ อันนี้ต้องอยู่ว่าคุณมองแบบไหนนะครับ ถ้ามองภาพแคบๆก็เหมือนกับเป็นการสร้างฐานรอไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้าถ้ามองเป็นภาพใหญ่ๆนะ มองภาพเป็นปีครับ ปีหน้านี้นะนะฮะ ปีสอง ปีสองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบก็ผมว่าพาราโบลิกนะถ้าคุณมองในมุมในรอบของ สองสาม เดือนนี้ก็เออมันก็สร้างฐานอ่ะมีโอกาสไปต่อได้เหมือนกันนะ โดยปกติแล้วผมจะมองภาพใหญ่เป็นภาพปีจึงอย่าได้แปลกใจทำไมผมมองว่ามันเป็นทำไมผมยังมองว่ามันเป็นมันเป็นช่วง distribution หรือเป็นช่วงปลายของขาขึ้นเลยนะ ผมมองภาพใหญ่นะ ต้องบอกไว้ก่อนเหตุผลนะอ่าผมไม่มีนะตัวนี้ผมเอ้ยผมผมมีผมไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าผม let profit run เดียวครับ ถ้าขึ้นก็ดีใจไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเอ่อตัวส่วน Ethereum นะครับ ก็ถือว่าแท่งนี้ย่อหรือเปล่า และแท่งนี้ข้ามได้แล้วหรือยังครับ ไม่แน่ใจนะเนี่ย ถ้าเป็น cup handle เล็กนะครับ อาจจะไปต่อก็ได้นะ Ethereum ก็ถือว่ายังคงอยู่ในโซนที่ดูภาพใหญ่นะครับ ภาพปีก็อืมก็อยู่ในโซนขึ้นมาถึงโซนที่เรียกว่าเป็นโซนอันตรายนะ คือถ้าดูภาพใหญ่ภาพเป็นปีนะ ก็ผมว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ Bitcoin Cash อันนี้ผมใช้แพลตฟอร์มของ etoro นะครับ ก็ยังคงมีศักยภาพที่จะทำเป็น Cup with Handle ได้อยู่นะ นะฮะย่อมาเด้งกลับและย่อ หรือจะเป็นแค่ rebound ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าขึ้นไม่เยอะนะ ถ้าที่เป็นปีแล้วก็ขึ้นนิดหน่อยครับ ขึ้นนิดหน่อย ข้าม high เดิมได้นิดหน่อยครับนะฮะ Bitcoin Cash แล้วอะไรอีก เอ็กซ์ อาร์ พี เอ้ยเชอะอ๋อใช่ใช่ใช่ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็โดนเทขายกลับมาที่เดิมนะฮะ กลับมาที่เดิมแล้วก็เด้งไปชนเส้น ห้าสิบ วัน ก็ยังคงน่ากลัวอยู่นะ bearish อยู่นะครับ มันดีดแล้วมันไม่ไม่แรงไม่กระเตื้องครับ ถ้าจะดีก็ต้องดีดข้าม ศูนย์จุดสามหกหนึ่ง นี่ได้ครับ ข้ามเนี่ย เหมือนกับการยืนยันขาขึ้นนะครับ นี่เป็นขาลงใช่ไหม เด้งย่อทักดีดข้าม ข้ามระดับไฮเดิมไม่ได้นี่ก็ผมว่าก็น่าสนใจในการเริ่มต้นรอบใหม่นะ คอยดูนี่ดูง่ายๆอ่ะ dash ครับ dash ก็ขึ้น นี่เป็นภาพกราฟใหญ่นะ กราฟหนึ่งปีนะครับ ก็ขึ้นไปชนไฮเดิมทะลุได้แล้วก็ false break เอานะครับ กลับมา ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันสามารถดีดกลับไปได้ใหม่นะ ตัวนี้นะ หนึ่งห้าหนึ่งสามห้าสามแปด นี่ก็น่าสนใจนะครับ ผมก็น่าผมก็ <coughs> จะลองเสี่ยงเข้าอีกสักรอบหนึ่งนะ ครั้งที่แล้วผมเข้าตรงนี้ ผมเข้าแท่งนี้ครับ เข้าแท่งนี้ โดนเขย่านี่ครับ แล้วก็ปล่อยไปครับ รอใหม่นะ มันดีดกลับมาย่อออกมาเนี่ยถ้าข้ามไม่ได้ก็น่าสนใจ แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผมว่านะ ขึ้นอยู่กับว่าบิตคอยจะไปหรือเปล่า ถ้าบิตคอยไป ไอตัวปลาซิวปลาไซก็จะตามไปครับ แต่ว่า <laughs> ถ้าบิตคอยจบนี่ก็น่าจะตัวใครตัวมันนะครับ ร่วงตามแน่นอนฮะ อยู่กับตัวแม่แล้ว อยู่อยู่กับนางพญาตอนนี้ นางพญาจะไปยังไงนะ Litecoin Litecoin ก็คล้ายๆกันนะครับ คือโดน take profit เด้งเส้นห้าสิบวันแล้วก็ดีดขึ้นไปแบบเบาๆครับ ถ้าข้าม หนึ่งห้าสี่จุดเก้าสอง ได้ก็ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้นะ เออผมอาจถ้ามันดีดขึ้นดีผมอาจจะแบ่งซื้อที่ etoro หน่อย สักตัวหนึ่งยี่สิบห้าเหรียญลองแย่ดูสิครับว่าเป็นยังไง แต่ข้อเสีย etoro คืออย่างเงี้ยคุณดูนะ ผมให้คุณดูนะ แหมมันมันไม่บอกนี่ด้วย มันไม่มี stop loss เนี่ย คือคุณซื้อได้ ยี่สิบห้า เหรียญจริงครับ แต่ว่า ระดับ stop loss ที่คุณต้องเสียคือต้อง มันกว้างเกินอะ กว้างมากเลยจนผมผมว่าผมผมไม่ไม่อยากเสียเงินเท่านี้ <laughs> จึงไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะ แต่ดูทรงแล้วก็โอเคนะผมว่า ย่อลงมาเด้งแล้วก็ ทำคือตอนเนี้ย scenario ของ Cryptocurrency เนี่ยส่วนใหญ่นะ ฐานราคาที่มันจะทำคือ cup with handle นะฮะ ดูให้ดีนะ cup with handle หน้าไม่ใช่หน้าละมีหลายตัวแหละที่ทำทรงแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็นผู้นำนะครับ Ethereum Classic Ethereum Classic ไม่มีอะไรนะครับ Ethereum Classic ไม่มี ยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับ Ethereum Classic เนี่ย ยังใช้ไม่ได้ ยังไม่น่าสนใจครับ อ่าอะไร Cardano ล่ะ Cardano ได้ข่าววิ่งดีนะฮะ ตัวนี้ผมมีใน Bitkub นะพวกเนี้ย โอ้ Cardano ไม่เร็วเว้ย อ่าแจ่ม Cardano เห็นไหมครับ ส่งนะ cup นะครับเนี่ยนะ cup handle นะ เอ้ยนี่นี่ cup สิ cup handle แล้วข้ามได้ก็ไปต่อเลยครับเนี่ย Cardano เนี่ย อืม ก็มีศักยภาพที่จะไปต่อนะ Cardano มันมีอะไรไม่รู้นะฮะ ผมไม่เคยศึกษาเรื่องพื้นฐานเลยนะ ซื้อตามกราฟอย่างเดียวนะฮะ Cardano ก็ไปแล้วครับ Cardano อ่า ผมมีอยู่ใน Bitkub ก็ ปล่อยไปละ take profit ไปละ take ไปครึ่งหนึ่งนะเหลือครึ่งหนึ่ง ไว้ let profit run ตามนะฮะ เมียวตะ เมียวตะก็ ก็เป็นอะไรที่ ข้ามข้าม น่าจะทำเอ้ยไม่ใช่สิห้าสอง week high อยู่ตรงนี้เว้ย ห้าสอง week high อยู่ตรงนี้ ก็กึ่งกึ่งห้าสอง week high นะ โอ้เท่านี้เว้ย ศูนย์จุดห้าสี่เจ็ด ครับ ถ้าทะลุได้ก็ น่าจะเป็นอะไรที่ วิ่งรอบใหญ่ได้นะ แต่ ประเด็นคือ พื้นฐาน support คืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ คือจะเทียบกับ ลักษณะของ Cryptocurrency กับ commodity มีความคล้ายกันเรื่องของกราฟนะ แต่ว่า ถ้าให้ผมเชื่อถือมากกว่านะ ผมจะเชื่อของอ ตัว commodity มากกว่า เพราะมันมันมีเรื่องของ สินค้าที่มัน ที่มันเป็นเป็นหลักฐานที่เราเห็นชัดจับต้องได้ใช่ไหมแต่ว่า Cryptocurrency นี่ ผมไม่แน่ใจจริงๆต้องบอกตรงว่าต้องต้องบอกกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าเอ้ยอันนี้น่าสนใจนะคือมันข้ามนี้ได้ไหม มันข้ามระดับนี้ได้ใช่ไหมนะครับ ข้ามระดับข้ามคือถ้ามองในมุมของการ false breakout เพื่อไปต่อนะมันข้ามนี้ได้นะ แท่งนี้ข้ามได้ใช่ไหมแล้วก็เนี่ย ผมว่าถ้าข้ามเนี่ย สี่สิบสี่ ศูนย์จุดสี่สี่ห้า ได้ผมว่าน่าสนใจข้ามข้ามไฮได้นะ เมลต้าเออน่าสนใจตัวเนี้ย น่าสนใจ แต่มันเสร็จสลึงเนาะ เมลต้า เอ็กซ์ แอล เอ็ม ก็วิ่งดีนะแต่จำไม่ผิด มันมีเตือนอยู่ครับ <coughs> อ่ะ นี่ครับทรงครับ ครับนะฮะ handle นะนะตัวนี้นะเอ้ย เอ็กซ์ แอล เอ็ม น่าสนใจเว้ย แต่มันราคาเสร็จสลึงว่ะ น่าเสี่ยงไหมเนี่ย <laughs> โคตร นี่ครับ ถ้าข้าม ศูนย์จุดสามหนึ่งแปดห้า ได้ ศูนย์จุดสามหนึ่งแปดห้า นะครับ ศูนย์จุดสามหนึ่งแปดห้า อะไรเนี่ยนะ ขอตั้งเป็น alert ไว้ก่อนครับ ศูนย์จุดสามหนึ่งแปดห้า สามหนึ่ง แปดห้าล่ะ ตั้งไว้หน่อยครับเผื่อ เผื่อจะมีหยอดไปสักตัวสองตัวนะฮะ อ่าเอ้ยสวยนะเนี่ยไม่เลวนะไม่เลวไม่เลว เอ็กซ์ แอล เอ็ม ต่อไปครับ อี โอ เอส อี โอ เอส ไม่มีอะไรครับไม่มีสัญญาณชีวิตเลยแนวโน้มไม่มีเลยนะฮะ เงินไม่เข้าครับดีมานไม่เข้า นีโอ นีโอก็ ดูภาพใหญ่หน่อย เด้งขึ้นไปกระทบไฮเดิมถึงไฮเดิมแล้วก็โดน take profit นะครับ แต่ก็ดูทรงแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เฉยๆนะตัวเนี้ย นีโอ ตรอนล่ะ ตรอน ไม่มีอะไรนะฮะ Set C cash C cash ก็เอ้ยอันนี้ใช้ได้เว้ย ข้ามได้ ย่อลงมาและดิดกลับไปใหม่ได้นะครับตัวนี้ ก็ยังคงเป็นอะไรที่ไม่มีฐานราคาที่รู้จักนะครับ เป็นเป็นสามเหลี่ยมไหม แล้วแต่นะแต่ผมผมไม่ถนัด ทรงเนี้ยผมไม่ถนัดสามเหลี่ยมนะผมก็เฉยๆนะครับผม คือจริงๆเรื่องของฐานราคานี่ผมแนะนำให้เลือกเอาสักอย่างนะที่ ที่คุณถนัดที่สุดมันจะดีที่สุดนะเพราะว่า บางทีมัน ไอ้ Binance ล่ะ Binance เป็นไง คือถ้าคุณจำเยอะอะมัน คุณแค่รู้จักแต่คุณไม่ไม่ไม่เห็นรายละเอียดข้างในมันนะครับ เหมือนคุณไม่เชื่อคุณมองไม่ขาดอะนึกภาพปะ ถ้าเป็นไม่ได้ผมจะใช้หลักการที่ว่าผมจะ จำผมจะทำความรู้จักกับ ทำความเข้าใจกับฐานราคาเดียวครับแล้วก็ ใช้ซ้ำๆใช้ซ้ำๆจนเราเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันเป็น มันใช่ว่าตรงนี้มันเป็นความเสี่ยงมันเป็นโอกาสดีกว่านะมันเป็นวงสวิงคุณน่ะ อันนี้ก็อยู่กับ ความเชื่อแต่ละคนนะคือผมเทรดมาแปดปีแล้ว ผมก็รู้ว่าการเป็น Jack all trade เนี่ยคือการเก่งทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องดีอะ <laughs> เอาสักอย่างที่เราเชี่ยวชาญดีกว่าเอาสักอย่างที่เราแบบใส่ใจและจริงจังไว้ดีกว่า T X T Z ก็ไม่มีอะไรครับไม่ใช่สไตล์ที่ผมชอบนะ ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวที่ยัง ทรงที่สวยนะเมื่อกี้ผมทำตัวไหนบ้างเนี่ย ผมเตือนตัว ขี้เมียวตะก็สวยใช่ไหม เมียวตะ ดูนิดหน่อยนะ เมียวตะไม่สวยเว้ยตัวไหนวะ จำไม่ได้ละ ก็มี ถ้าคุณอยากรู้สตอรี่นะทำให้คุณอยากจะซื้อมากๆเนี่ย ให้ ให้ดูนะครับให้ดู ไอ การเชียร์หุ้นการการเชียร์เนื้อหานะดูนะ นะครับมันจะมีการ คือ etoro มันเป็นเหมือนกับสังคมของการเทรดครับมันมันเป็นการเอาพันทิปมาใส่กับ กับ ใส่กับสตรีมมิ่งอะครับก็ มีทั้งคนที่เขาเชียร์หุ้นในแบบที่ เออเกินไปอะครับและคนที่ เอ่อเป็นกองเชียร์แบบ แบบไม่รู้เดียงสาแล้วก็คนที่เก่งครับต้องพยายามที่จะ ทำความ ถ้ามีเวลาก็ลองอ่านดูนะแต่ผมเฉยๆนะไม่สนใจสักเท่าไหร่ครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ รีวิว Bitcoin และคริปโตนะ โดยรวมแล้วเนี่ย คือถ้ามองมองในแง่ดีนะคือมันสร้างฐานนะมันสร้างฐานเพื่อจะไปต่อนะครับ แต่มองในแง่ร้ายมันก็ มีโอกาสที่จะ เป็นการแบบ Distribution คือ rebound เพื่อลงต่อได้เหมือนกันนะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองยังไง คือไม่รู้อนาคตครับมันจะไปทางไหนมันจะขึ้นจะลงนะแต่ว่า วิธีการที่สุดคือ เราก็ ถ้าซื้อ ก็บริหารความเสี่ยงให้ดีครับว่าจะหนีตรงไหน ระดับไหนที่เราคิดว่ามันถ้าราคามัน ถ้าคุณซื้อแบบสายรองใช่ไหม ถ้ามันวิ่งสวนแล้วหลุดระดับเนี้ยคุณคิดผิด คิดเผื่อไว้ไหนครับเผื่อใจไว้ผมว่าการเทรดจริงๆแล้วมัน มันเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับ ถ้าคุณไม่สนใจบริหารความเสี่ยงนะ ความเสี่ยงก็จะเล่นงานคุณ เรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่เป็น abstract นะครับ มันเป็นสิ่งที่เหมือนคุณดูภาพภาพศิลปะภาพหนึ่งนะ แต่ละคนก็มองหลายมุมครับ อยู่ที่คุณจะมองยังไงนะ ดังนั้นเนี่ย ผมมองผ่านมุมผมนะฮะว่าผมเออผมให้ ผมก็มองห้าสิบห้าสิบครับ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อแต่แต่เอ็นเอียงนะผมแต่ช่างผมเอียงเองไปทาง ว่ามันมันน่าจะ จบรอบ แต่ถึงกระนั้นผมก็ ไม่ไม่ปิดกั้นนะคือถ้ามันทะลุฐานได้ผมก็ซื้อบางตัวนะที่ผมไม่มีนะฮะ แต่ผมซื้อจะจะซื้อน้อยมากครับ ผมไม่คิดจะลงทุนจริงจังกับกับตัวคริปโตแล้วนี่เป็นมุมมองของนะต้องบอกให้ก่อนนะว่าผมไม่จริงจังกับตัวนี้ฮะ ได้ก็เอาไม่ได้ก็เฉยๆครับ แต่ถึงกระนั้นก็ได้เยอะพอสมควรนะ แต่ตอนนี้คือผมลงผมลงเงิน ผมลงที่ที่ Bitkub นะผมลงเงินไปที่ หมื่นสามพัน ตอนนี้พอร์ตผมโตอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ประมาณกี่เท่า ประมาณสามเท่าใช่ไหมผมก็เฉยๆนะ คือถ้าถามว่า เสียใจไหมที่ซื้อตอน ซื้อตอนแรกน้อย ผมก็ ก็ต้องตอบว่าเฉยๆ เพราะว่า คือผมผมให้น้ำหนักให้ราคามันเท่านี้ ผมให้ราคามันแค่ตัวละพันบาทความเสี่ยงยอมได้เท่านั้น แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันจะวิ่งไป ไปสามเด้งสิบเด้งก็เฉยๆนะว่า ในตอนนั้นผมคิดถูกแล้วที่ผมซื้อเท่านั้น เพราะว่าผมไม่รู้ ผมให้ความเสี่ยงมาก่อนนะครับ นี่นี่เป็นมุมมองผมนะ ดังนั้นเนี่ย มันก็อยู่ที่คุณมองว่าอย่างไงนะ แต่ว่า คุณต้องยอมรับในสิ่งที่คุณคุณตัดสินใจและคุณมองไปแล้ว แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณทำมาแล้วมันดีที่สุดแล้ว เพราะว่า อย่างน้อยผมเองนะ อย่างน้อยผมไม่เสียหาย ได้ก็เอาไม่ได้ผมก็เฉยๆนะฮะ ก็ถือเป็นมุมมองส่วนตัวที่แชร์กันไปนะครับ ท่านเชื่อยังไงก็เป็นเรื่องของท่านนะครับ รับผิดชอบสิ่งที่ท่านคิดให้ดีแล้วกันนะ เท่านี้นะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ